ไว้ใช้ครับเขาได้รวบรวมศัพท์นะครับในโซเชียลที่คนฮิตๆกันมากเนี่ยเขาก็มาดูนะครับว่าอะไรเนี่ยที่สร้าง engagement หรือมีส่วนร่วมต่อผู้คนในการใช้ศัพท์คำนี้มากๆนะครับศัพท์คำที่มาเป็นอันดับหนึ่งเลยนั่นก็คือคำว่าฉ่ำครับ จริงๆถ้า นึกไม่ออกว่า ฉ่ำเนี่ยคืออะไรจริงๆมันคือการนำไปต่อท้ายประโยคนะครับซึ่งเอาไปขยายคำ ที่อยู่ข้างหน้า แทนคำว่ามากมหาศาล เป็นแนวแบบ ขยาย กริยาด้านหน้า ผมยกตัวอย่างเช่น วันนี้โดนเจ้านายด่าฉ่ำด่าฉ่ำก็คือด่ามากกว่าปกติ หรือวันนี้อืมสวยฉ่ำเลยนะ ก็คือสวยมากกว่าปกติอ่าก็จะใช้คำในลักษณะนี้ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นคำสั้นใช้ง่ายนะครับ ก็มักที่จะใช้กันแล้วก็ เกิด engagement ค่อนข้างสูง ส่วนคำที่สองเนี่ยมาแรงส่งท้ายปีครับ เราก็เทศซะด้วยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ก็มาจากคุณก้าวนะครับ มาให้สัมภาษณ์เนาะ แล้วก็คำที่สามของแท้นะครับ สี่ ช็อต feel ช็อต feel เนี่ยก็คือ ทำอะไรหักมุมนะครับ ห้าก็คืออันนี้มาจากเพลงเนาะวาสนาผู้ใดวาสนาผู้ใดก็คือแบบอืมแฟนหล่อจังเธอวาสนาผู้ใดเนี่ยได้คนนี้ไปเป็นแฟนทำนองนั้นนะฮะตัวมารดาตัวมารดาก็คือตัวแม่นั่นเอง ตัวแม่ก็คือแบบ มีความเป็นนางพญา มีความเป็น leader นะก็ใช้ตัวแม่รังสิตมันร้าย อันนี้ก็มาจากเพลงดังนะครับ ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน อ่ะอันนี้ก็มาจากเพลงเช่นเดียวกัน เก้าก็คือคนไทยคนแรก คนไทยคนแรกเนี่ย แอล จี บี ที ใช้เยอะนะ อันนี้ คือเป็นเหมือนกับ เอ่อทำอะไรแปลกๆ หรือทำอะไรเก๋ๆแปลกใหม่ แล้วก็อืมคนไทยคนแรกทำนองนั้น คำที่สิบนี่ก็เอ่ออันดับที่สิบก็คือกรี๊ดสิครับ อันนี้ก็มาจากพี่ยุทธเนาะเขาก็ให้เป็นมีมใช้กันนะฮะใน การที่พี่ยุทธเขาเล่าข่าวนะ แล้วก็ใครทนไม่ได้ก็กรี๊ดออกมาอ่าก็เป็นไงครับคำฮิตที่ถือว่าเป็นที่สุดแห่งปีเนอะคำฮิตในโซเชียลมีเดียปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใครมีคำไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์แชร์กันมาได้นะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ยอดผู้ติดตามน้อยลงตอนนี้